กับเรียนท่านประธานพิธี ท่านไลออนผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ ผม ไลออนพงศ์วิสุทธิ์ประวเกษริ นายกสโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวัน ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ครับกับวันนี้ ผม รู้สึกปลาบปลื้มใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านประธาน ท่านไลออนผู้ทรงเกียรติ ได้สละเวลาเพื่อมาร่วมในกิจกรรม ของสโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวันในวันนี้ครับ ซึ่งในการจัดงานในวันนี้นั้น ก็ต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้ทรงเกียรติครับว่า จากปัญหาที่มากมายของสังคมในปัจจุบัน ซึ่งสโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวันมองเห็นว่าปัญหาหนึ่งคือปัญหาของคนในชาติไทย นับวันที่เราจะหาเด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพ ที่จะมารองรับในการพัฒนาประเทศชาติ รับไม้ต่อจากท่านทั้งหลาย จะยากและน้อยลง โดยเฉพาะเด็กที่มีคุณภาพปัจจุบันนี้ ต้องประกอบด้วยความรู้คุณธรรมความวิริยะอุตสาหะ แต่จากการประเมินผลปัจจุบันนี้เห็นได้ว่าเด็กไทย ที่มีคุณภาพ ก็น้อยลง มีความขยัน ความอดทนก็น้อยลง ดังนั้น มันน่าใจหายยิ่งกับอนาคต ว่าประเทศชาติของเรา จะต้องพึ่งแรงงานต่างด้าว นับวันยิ่งจะทำให้เกิดปัญหา กับการไหลเวียนของ ทุน เงิน และก็ไม่รู้ครับว่าอนาคตประเทศไทยเราจะอยู่ในการดูแลของใครนะครับดังนั้น สิ่งเล็กๆเหล่านี้ครับ แอล อาร์ ปทุมวันจึง ขอเป็นหนึ่งแรงใจในการที่จะเริ่มต้นจาก โรงเรียนตัวอย่างสักหนึ่งที่ ในการที่จะสนับสนุน และก็ให้ความร่วมมือกับทางผู้บริหาร จุดประกายจุดแสงเทียนให้เด็ก นอกจากจะเรียนรู้วิชาการ ก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการดำรงชีพในสังคมปัจจุบัน การฝึกความอดทน การต่อสู้แรงงานในการทำงานต่างๆโดยไม่ได้กิ่งงอนและก็ไม่ปฏิเสธในการที่จะรับผิดชอบงานเพื่อประเทศชาติในอนาคต ก่อนที่ประเทศไทยเราจะไม่เหลือให้กับคนรุ่นใหม่ นะครับวันนี้เนื่องจากว่าเราได้มองเห็นว่าโรงเรียนคลองรังจักรซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆในเขตทุ่งคุ แต่ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เรื่องของการพัฒนาเด็ก แอล อาร์ ปทุมวันก็เลยมองว่าน่าจะเป็นหนึ่งประกายที่เราจะเข้าไปเพื่อจะสนับสนุนเล็กๆน้อยๆก่อนกับโรงเรียน เพื่อที่จะให้ผู้บริหารต่อยอดวิสัยทัศน์ของเด็ก เน้นการมีสมาธิ การอดทน การต่อสู้การทำงาน พร้อมกับการที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า ดังนั้นเราก็เลยมีการ จัดมอบอุปกรณ์สนับสนุนการเรียน การศึกษา และก็ในขณะเดียวกัน เนื่องจากว่าโรงเรียนเขามีนโยบายในการที่จะพัฒนาอนามัยโรงเรียน ให้เป็นที่รองรับและสนับสนุนชุมชนด้วย ดังนั้นเราก็เลยมีโครงการที่จะต่อยอดในการพัฒนาศูนย์อนามัยโรงเรียนเพื่อชุมชนภายในตัวนะครับ ดังนั้นในโครงการนี้ทางเราก็เลยมีโครงการการที่จะมอบอุปกรณ์การเรียนการศึกษา แล้วก็การปรับปรุงสถานอนามัยให้กับโรงเรียน นะครับจึงเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ ดังนั้นทุกฝ่ายทุกสตางค์ที่ท่านมีส่วนร่วม เราเชื่อมั่นนะครับว่าจะเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ที่จะต่อยอดให้กับ คนไทย เด็กไทยและก็ประเทศชาติจะเจริญต่อเนื่องไปในภายหน้า ดังนั้นผมต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านที่ได้สละเวลามาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอขอบคุณท่านนายกสโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวันกรุงเทพ
ท่านนายกสโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวันกรุงเทพ ท่านไลออนพงษ์พิสุทธิ์ ประเกศสิริ นายกสโมสรมวลสมาชิกไลออนและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน การให้ไม่มีวันสิ้นสุด สโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวันกรุงเทพในวันนี้นะคะ ขอแสดงความชื่นชมกับสโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวันกรุงเทพที่ได้ปฏิบัติตามนโยบายของสโมสรไลออนสากล แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจความพยายามในความบริการชุมชน และผู้ด้อยโอกาสในสังคม ตามอุดมการณ์ We Serve ซึ่ง เป็นสิ่งที่เราชาวไลออนทุกท่านได้ยึดถือปฏิบัติตามกันมา อันเป็นความภาคภูมิใจของสมาชิกไลออนทุกท่านนะคะ ในห่วงของของประเพณีสงกรานต์เป็นสิริมงคลที่เราได้พรอันประเสริฐ จากผู้อาวุโสในวันนี้ ได้ทราบ ได้ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ รวมถึงช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทย ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉัน ขอเปิดงาน ให้ไม่มีวันสิ้นสุดโดยสโมสรไลออน แอล อาร์ ปทุมวันกรุงเทพค่ะ ขอให้การจัดงานประสบความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ด้วยอุดมการณ์ไลออนสากล We Serve ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะได้ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับสมาชิกไลออนทุกท่านเพื่อเป็นสิริมงคลในวันนี้นะคะ ที่เรียบร้อยนะคะก็ได้ส่งน้ำพ่อปู่ศรีอนันตนาคราชด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นท่านก็จะได้ทำการผูกข้อมือให้กับสมาชิกไลออนทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ลำดับแรกก่อนนะคะเพื่อจะมา ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญแล้วก็ให้ศีลให้พรกันในวันนี้ค่ะอดีตประธานสภา ผู้ว่าการภาครับเลือกตั้งค่ะแล้วก็ท่านอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่านมือกลับบ้านเพื่อไปสักการะต่อกันด้วยนะก่อนนะคะ พ่อปู่อนันตนาคราชค่ะ ค่ะแล้วก็ผู้ว่าเดินมาเดินด้านหน้าเลยนะคะไปผูกข้อมือด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะเชิญท่านอดีตผู้ว่าการภาค ท่านนายกสมาคม พระเปียเชิญค่ะ จากสโมสร ไลออนแห่งกรุงเทพนะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่ตอนนี้ ถือสร้อยข้อมือทองคำ
ไม้ประคำ แดง
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ เรียกขวัญ
ส่วนมากจะเป็น
มีตั้งแปดพัน
พญานาคโปรดประทานพร ให้เราสมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะโชคลาภบันดาล
ท่านคะค่ะ
ว่าอะไรคะ อ่ะก็ของรางวัลอะไรก่อน
เวลาให้คน ก่อน
ดูดูเลขค่ะดูเลข
ชิ้นแรกนี่คืออะไรคะผู้ว่ารุ่งคะ
รางวัล ชิ้นแรกอันนี้ สวยงามนะคะ
หมายเลข
หมายเลขแรกที่ได้สำหรับวันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งหนึ่งขีดศูนย์สองค่ะอยู่ไหนคะนายกนายกนายก
เอาขอเรียนเชิญท่านนายกสโมสรค่ะนายกกำลังส่งน้ำพระอยู่ไม่เป็นไรค่ะผู้ว่า
เอาผู้ว่ามอบแทน ผู้ว่ามอบแทน เอาบัตรมันอยู่นี่เอาบัตรไม่ตรงเอาเอาเอา
ผู้โชคดีผู้ว่าค่ะ ขออีกหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะที่ได้ผู้โชคดีนะคะ เลขที่ออกนะคะศูนย์สาม
ก็ไม่ไหว
ศูนย์เก้าค่ะ
หกสิบปีก็นานแล้ว
ศูนย์สามศูนย์
อ้าวมา มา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 
ท่านประธานเขตของเรา
โชคดีมีชัยตลอด
ค่ะขอรางวัล พินทองนะคะ ขอท่านพีจีพินทองได้ให้เกียรติมาเป็นผู้จับรางวัลด้วยนะคะ ทั้งหมดสองรางวัล
วันตรุษคือการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิ่งการคิดถึงสงกรานต์กันความหวังชื่นชื่นฉลองวันคืนจนถึงเพลงกลางดอกเมะเขือแม่ตัวนี้กันเต้นฉลองมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญลองดูที่มารับมาสงกรานต์กันอะไร เอาเชิญลองดูที่มารับมาสงกรานต์กันอะไร
ชีวิตที่ว่าเรานั้น เราแล้วจะลอยลอยทองกลางลานดอกเอ้ยรักของรักจะร้องรำเต้นภาษาเราเล่นสงกรานต์